นายกสร้อย ตท.เวียงยองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็2-3 อาทิตย์2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซิไทยแลนด์ครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เลยเนาะมีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
ก็ มีน้องๆในค่ายครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22ครับ
เราสูงเท่าไหร่
163ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ไป56ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับเจริญสุขยังไม่เคยเจอกันเลยใช่ป่ะ
ยังครับ
ครั้งแรกด้วย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยน้องมาป่ะ
ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็บูครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เนาะ อย่างวันนี้เราต่อยที่เวท114เราต่อให้น้องเขาปอนด์หนึ่ง
ครับ
มีปัญหาไหมเวทนี้
ไม่มีครับ
แล้วอย่างวันนี้ยังใส่ชุดละเสาะวิ่งอยู่เลย
ครับ
คิดมาเกินหรือว่าขาดคิดว่า
ก็มาเกินครับ
ประมาณเท่าไหร่
ปอนด์กว่าครับ
ปอนด์กว่าก็คือมาถึงก็วิ่งก่อนเลยเนาะคือทำร่างกายไปก่อนเลย แล้วล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
เริ่มเนินมาแล้วเราเจอกับ
แพ้ ยอดกาบ
แพ้ยอดก้าวมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย115ครับ
115อ๋อวันนี้มา114ก็คือแล้วมาต่อด้วยปอนด์หนึ่งก็เลยมาลดเอา
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเอาชนะกับ
ครับ
พร้อมแจ้งเกิดด้วย
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
3-4 โลครับ
3 กิโลได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ก็80กว่า
เราคนจังหวัด
ครับ ไอ้สกลนครครับ
อะไร ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ก็ฝากติดตามด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายไปวิ่งต่อ